สวัสดีครับ วันนี้เรามีคาถานะครับที่สวดแล้วทำให้มีโชคลาภและมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับผม คาถาแรกคือคาถาเงินล้านนะครับ คาถานี้ใครสวดภาวนาแล้วจะมีความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คาถานี้ประทานมาโดยพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง2พระองค์นะครับ เกร็ดในความรู้นะครับ สวดคาถาจบบทแรกนะครับ ให้นึกถึงพระบารมีพระพุทธเจ้านะครับ จึงจะเกิดผลนะครับ หากสวดครบ9จบนะครับ เป็นเบี้ยยาไส้นะครับ ช่วยให้คล่องตัวในความเป็นอยู่ไม่อัตคัด ภาวนาจนจิตเกิดสมาธิ ลาภผลก็มาเร็วตามอำนาจญาณสมาธิ หากอับจนเงินตึงตัว สวดอย่างน้อย 30 จบต่อวัน การเงินจะดีขึ้น ปัจจุบันพระคาถาเงินล้านเป็นที่แพร่หลาย เพราะว่ามีคนที่สวดแล้วได้ผลจริงจังและดีขึ้นก็มี สวดอย่างน้อยก็คือ 9-30 จบนะครับผม ไปต่อที่คาถาปลดหนี้เรียกทรัพย์ เป็นคาถาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านได้เผยแพร่บทสวดให้กับลูกศิษย์เพื่อเอาไปทำมาหากิน คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะทำมาค้าขายดีขึ้น ค้าขายมีกำไร อะไรที่ยากก็จะทำให้ง่ายยิ่งขึ้น คาถาบทนี้สามารถสวดได้3จบ 5จบ 7จบ หรือ9จบก็ได้ นิยมสวดก่อนตื่นนอน หรือก่อนนอน หรือเปิดร้านจะทำให้ทำมาค้าขายร่ำรวยเงินทอง คาถากวักเงินเข้าบ้าน คาถาบทนี้สวดทุกวันจะดีมาก เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน จะได้มั่งคั่งร่ำรวย เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ มันทำความสะอาดบ้านให้บ้านสะอาด และไม่ให้วางอะไรขวางทางประตูทางเข้า หากวางขวางแล้วจะทำให้การเงินเข้าบ้านไม่สะดวก และแผ่เมตตาให้แก่เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านโดยการบอกกล่าวเลขที่พักอาศัยด้วย จะยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก สวดอย่างน้อย 3 จบ 9 จบได้จะดีมากๆ มันตั้งใจจิตภาวนาก่อนสวด คาถามหาลาภโดยหลวงพ่อรวย ตั้งนะโม3จบ ตั้งจิตภาวนา สวดได้9จบจะดีมาก คาถาบทนี้มีอานิสงส์ทำให้มีโชคลาภ ทำมาค้าขาย ร่ำรวยขึ้น เคล็ดลับ หากสวดแล้ว ได้สิ่งที่ไปบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวเอง เช่นแหวนหลวงพ่อรวย เลสหลวงพ่อรวย พระเครื่อง ผ้ายันต์ รูปหล่อ เป็นต้น หากสวดควบคู่กันไปแล้ว จะทำให้บันดาลโชคลาภได้มากยิ่งขึ้น ทั้ง4บทสวดนี้ให้ตั้งจิตภาวนา หมั่นสวดประจำสม่ำเสมอ และหมั่นทำบุญ แผ่เมตตาเป็นประจำ อานิสงส์ผลบุญจะบันดาลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สาธุ